รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนนะคะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับสุขภาพกันนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกล้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่กล้วยอย่างที่คิดนะคะ มีประโยชน์มากมายหลากหลายชนิดทีเดียวนะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกันค่ะ กับรองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงเอื้อพรชัยวัน จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องของกล้วยมีประโยชน์มากมายทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับวิถีชีวิตของคนไทยเรามาช้านานแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
มีประโยชน์แล้วก็มีหลากหลายพันธุ์ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือกล้วยจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะคะมีมากมาย ถึงประมาณ 71 สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่าที่เรารู้จักกันแล้วก็นิยมใช้มารับประทานเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่สายพันธุ์นะคะ
ค่ะ
ที่เด่นๆก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้านะคะ
นะคะ ค่ะกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม
กล้วยหอมกล้วยไข่
กล้วยไข่กล้วยเล็บมือนางอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ แล้วมีเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตความเชื่อของคนไทยเราด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วกล้วยเนี่ยเป็นพืชพื้นเมืองมาตั้งแต่ หลายสมัยมาแบบหลายหลายปีมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยก็จะมีการใช้กล้วยเนี่ยตั้งแต่เกิดเลยนะคะจนกระทั่งถึง
ค่ะ อืม
เกือบถึงวาระ
อืม
สุดท้ายนะคะแต่ว่าเพราะว่าในกล้วยเนี่ยความเชื่อคือถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความดีงามความเจริญงอกงามนะคะ
ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ความอุดมสมบูรณ์ขนาดว่าคุณแม่ที่กำลังจะ คลอดลูกคลอดบุตรเนี่ยนะคะเขาก็จะทำพิธีเซ่นไหว้เขาก็จะต้องเอากล้วย
อืม
ไปเหมือนกันเพราะว่า ขอให้ ทำอะไรง่ายๆเหมือนกับ
ง่ายๆ
ปอกกล้วยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในพิธีที่เป็นมงคลทั้งหลายก็จะเอากล้วยเข้าไปนะคะอย่างเช่นอะไรพิธีมงคลสมรสนะเขาก็จะว่ากล้วยนี่ให้ลูกดกใช่ไหมคะ
ปอกกล้วย <chuckles> อืม ค่ะ ค่ะ
มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองมีความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะทำอะไรก็ให้ราบรื่นด้วย
ค่ะ ราบรื่นใช่ค่ะค่ะ
นะคะ มีสารพันประโยชน์แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับวิถีชีวิตของคนไทยเรามาช้านานนะคะทีนี้อยากให้อาจารย์ได้พูดถึงประโยชน์ของกล้วยด้วยค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่รากลำต้น
ได้ค่ะ
ใบดอกเลยนะคะซึ่งถือว่ามีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
ได้ค่ะเพราะว่าจาก ต้นกล้วยเนี่ยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างโมเดลของกล้วยนะคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะอันนี้จำลองมานะคะ <chuckles>
จำลองมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใน
เริ่มตั้งแต่รากเลย
ทุกๆส่วนของกล้วยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีประโยชน์เริ่มตั้งแต่รากเนี่ย
อืม
ถ้าแบบว่า เราเอาอย่างแบบง่ายๆเลยเนี่ยนะคะแก้ปวดฟัน
ค่ะๆอ๋อ
นะคะเขาก็จะเอารากเนี่ยค่ะสัก1กำมือเอาน้ำเนี่ยใส่ให้ท่วมนะคะแล้วก็หมายถึงว่าท่วมรากนั้นนะคะแล้วก็เอาเกลือใส่เข้าไปกะว่าให้มันเค็มจัดนะคะแล้วก็ไปต้มให้เดือดสัก15นาทีปล่อยไว้ให้เย็นแล้วก็มาอมกลั้วในปากบ้วนปากก็จะแก้ปวดฟันได้นะคะหรือว่า
ผสมลงไป อืม อ๋อบ้วนปากกลั้วปาก อ๋อค่ะ
เอามาตำพอกที่ตรงขมับตรงนี้นะคะก็ถอนพิษไข้
อื
แก้ปวดศีรษะจากถอนพิษไข้ได้
ม ค่ะ
รากแล้วมีอะไรอีกลำต้นก็คือตรงส่วนนี้นะคะคือจริงๆแล้วลำต้นกล้วยเนี่ยลำต้นตัวจริงจะเป็นลำต้นใต้ดินเป็นเง่าอยู่ใต้ดิน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าส่วนที่เรารู้จักที่เราเห็นจะเป็นตรงส่วนนี้ก็จะเป็น กาบมันนะคะกาบใบ
ค่ะตรงที่เป็นกาบใบลำต้น
ที่มันแบบมาเรียงซ้อนกันแน่นตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นลำต้นซึ่งลำต้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ตามที่ของคนไทยเราเรียกก็คือหยวกนะคะหยวกกล้วยหยวกกล้วยนี่มีประโยชน์นะคะเพราะว่ามันมีเส้นใยกับกากใยอาหาร
อืม อืม
เขาถือว่าเป็นอะไรนะ ตัว
ไม้กวาด
ใช่เป็นไม้กวาดใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เป็นไม้กวาดสำหรับกำจัดขยะในลำไส้คือมันเขาบอกว่าคนโบราณเนี่ยบอกว่าควรจะต้องรับประทาน
อ๋อ
แกงหยวกกล้วย
ค่ะ
นะคะปีละหนึ่งอย่างน้อยก็1 ครั้งเพราะว่ามันจะทำให้เนี่ย
อื ม
เส้นใยมันจะไปดูดซับไอ้พวกสารพิษหรือว่าอาหารที่มันไม่ย่อยที่มันตกค้างที่มันไม่ดีในลำไส้เนี่ยนะคะให้ออกเพราะว่าไอ้พวกสิ่งที่ไม่ดีในลำไส้เนี่ยมันจะเป็นสาเหตุทำให้เป็นมะเร็งในระบบทางเดินอาหารได้เพราะฉะนั้นทานหยวกกล้วยนี้ทีนี้หยวกกล้วยมันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเอามาทานอย่างเงี้ยมันก็จะไม่อร่อยนะคะ
สิ่งที่ตกค้าง อืม ค่ะ มีวิธ
เขาก็จะมีวิธีคือ
ี นำไปปรุงหลากหลายชนิด
ทำเป็นอาหารนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารคาวนะคะเป็นแบบอะไรนะแกงหยวกกล้วย
แกงหยวกกล้วย
นะคะหรือทำห่อหมกก็ได้
อืม
นะคะ อะไรอีกอะ เอามายำอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ยำหยวกกล้วยค่ะ
ค่ะนอกจากหยวกและรากลำต้นใบนะคะใบก็จะเป็นตรงส่วนอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะมีตัวอย่างมา <laughs> ใบ
อ๋อมีตัวอย่างด้วย ค่ะตรงส่วนใบเนี่ยนะคะถ้าบอกว่ามาสังเกตตรงใกล้ๆจะเห็นว่ามันมีเป็นเหมือนกับขี้ผึ้งที่มันเคลือบอยู่
ค่ะ เราจะเห็นด้านนี้เยอะหน่อย
นะคะใช่ค่ะ
นะคะใต้ท้องใบ
ใช่คือตั้งแต่โบราณมาเนี่ยนะคะเขาก็จะเอามาใช้สำหรับให้คนไข้เนี่ยที่เป็นแผลผุพองนะคะเอามารองนอนนะคะเพราะว่าน้ำเหลืองน้ำหนองเนี่ยมันจะไม่ติดนะคะแม้กระทั่ง
อืม ค่ะ
ตอนสุดท้ายของชีวิตเขาก็ยังเอาใส่ไปในโรงนะคะแต่แบบนั้น
อืมแสดงว่ามีสารที่เป็น
ตัวนี้คือมันจะมีเหมือนกับเป็นสารขี้ผึ้งอะค่ะที่จะทำให้ไม่ติดแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยที่ใบมันอาจจะมียางอยู่บ้างที่ยางของใบกล้วยเนี่ยมันก็จะช่วยรักษาแผลทีนี้ถ้าเผื่อว่าอันนี้มันเป็นใบใหญ่นะคะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าเอามาใช้ในแง่ที่เป็นประโยชน์ใช้สอยก็เอามาใส่อาหารหรือเอามาห่ออาหารเอาไปปิ้งไปย่างตัวนี้เนี่ยมันจะดีมากเพราะว่า
อืม
มันทนความร้อนได้นะคะมันก็จะไม่ย่อยสลายเหมือนอย่างโฟมก็จะเป็นประโยชน์ที่ว่า
ค่ะ
ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยใบนะคะถ้าเป็นใบอ่อนสมมุติใบอ่อนๆก็ต้องเล็กๆนะคะ
ค่ะ ใบอ่อนๆยอดสีจางๆเขียวจางๆค่ะ
จะเป็นใช่ค่ะเขาก็จะเอามาปิ้งหรือว่าเอามาลนไฟให้พอนิ่มนะคะอันนี้วางก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
นะคะมันก็จะเสร็จแล้วเอามาประคบค่ะประคบตรงส่วนที่เป็นปวดเมื่อยก็จะแก้ปวดเมื่อยได้หรือว่า
อืม
เอาตรงส่วนที่เป็นใบอ่อนๆนี่เหมือนกันนะคะ เอามาปิดทับแต่ถ้าจะนั่นคือทำให้นิ่มก็คือเอาไปลนไฟเงี้ยนะคะแล้วก็มาปิดทับตรงแผลสดเนี่ยนะคะ
ทั้งแผลสดแผลพุพองได้หมดเลยอ๋อจะช่วยสมานแผล
ได้หมดเลยค่ะเพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะมีเป็นคือเหมือนกับเป็นส่วนที่เป็นยางกับอะไรเนี่ยนะคะจะช่วยในการสมานแผลรักษาแผลทำให้แผลเนี่ยติดสนิทแล้วก็ไม่เป็นแผลเป็น
อื
นะคะอันนี้หมายถึงตรงในส่วนใบ
ม ค่ะ ก็ถือว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะคะและเพราะเราจะใช้ใบตองเนี่ยในงานประดิษฐ์ต่างๆนะคะเราก็จะเห็นกันอยู่ทั่วไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้อย่างในงานประดิษฐ์คือจริงๆกล้วยมันมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมคะเราก็ว่าอ๋อใบเหมือนกันหมดเลยเป็นใบตองแต่จริงๆแล้วเนี่ยใบของกล้วยตานีนะคะจะดีมากสำหรับเอามาทำประดิษฐ์อะไรเพราะว่าใบกล้วยตานีนี้จะมีขนาดใหญ่แล้วก็สีจะเขียวเข้มแล้วก็ไม่แตกง่ายแล้วจะเขียวแบบเป็นเงาพอเอามาประดิษฐ์ก็จะสวยงามนะคะนี่
อืม ค่ะ อืมอ๋อ ค่ะพูดถึงกล้วยตานีนิดนึงค่ะอาจารย์เป็น
ค่ะ ค่ะ
กล้วยพันธุ์ที่ ให้ผลไหมคะ
ให้ค่ะกล้วยตานีนี่ให้ผล ผลดกนะคะแต่ว่ารสชาติมันก็ไม่ค่อยอร่อยแล้วก็เขาก็จะไม่ค่อยนิยมเอามาทานแต่ว่ามา
อืม ก็ใช้ประโยชน์ทางใบ
ไม่ค่ะแต่ใช้ประโยชน์ทางใบกับอีกอันคือเหมือนกับเป็นบรรพบุรุษของกล้วยอะ <chuckles> ที่เขาแบบผสมข้ามไปข้ามมากลายออกมาเป็นกล้วยหลายๆสายพันธุ์อย่างนั้นนะเพราะกล้วยตานีเนี่ยมีความเชื่ออีกเหมือนกัน
อ๋อ อื ม ค่ะ
แบบอะไรมีนางตานีอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ค่อยกล้าปลูกไว้ในบ้านว่าจะทำให้เด็กกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยกลายเป็นว่านิยมทานกล้วยน้ำว้ามากกว่ากล้วยน้ำว้านี่อาจจะเรียกกล้วยใต้
<chuckles> ค่ะ อืม อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ นะอะไรอย่างเงี้ย
ทางเหนือก็จะเรียกกล้วยใต้
กล้วยใต้นะคะ
ค่ะ ประโยชน์นะคะที่เราพูดถึงนะคะรากต้นใบแล้วก็ยังมีดอกดอกก็คือหัวปลี
ยังไม่หมด นะคะ ดอกค่ะดอกคือหัวปลีนะคะตัวหัวปลีนี่นะคะก็จะเป็นตรงมันทำไง
ค่ะ ที่
ก็จะตรงนี้นะคะ
ค่ะ อ่าจับ
ตรงส่วนที่เป็นหัวปลีตรงนี้ค่ะจะมีคุณค่าทางอาหารสำหรับเหมาะสำหรับคุณแม่ลูกอ่อนคือหมายถึงว่าเพิ่งคลอดบุตรใหม่ๆจะต้องให้น้ำนมบุตรนะคะตัวนี้เนี่ยพอเป็นอาหารเนี่ยรับประทานก็จะช่วยในการเพิ่มน้ำนม
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ
ก็ทำเอามาปรุงอาหาร
ค่ะ ค่ะปรุงอาหารก็ อย่างเช่น
อาจจะต้มหัวปลี
ใช่ต้มหัวปลีหรือว่าเอามาชุบีแป้งทอด
แกงปล อ๋อค่ะ
นะคะหรือว่ารับทานเหมือนเป็นผักสดกับพวกอะไรอะ
กินแก้มกับ
ผัดไทยหมี่กะทิอะไรแบบของคนไทยอย่างนั้นน่ะนะคะ
อื ม ค่ะก็มีประโยชน์อร่อยด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอร่อยด้วยแล้วก็เมื่อกี้นี้พี่พูด
<chuckles> ค่ะ
ข้ามไปนิดนึงคือตรงระหว่างของใบเนี่ยนะคะในระหว่างกาบใบเนี่ยนะคะน้ำที่ค้างอยู่ในกาบใบเนี่ยเขาก็จะเอามาใช้สำหรับรักษา ผมร่วงศีรษะล้าน
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชายนะคะที่มีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
ผมบางผมร่วงนะคะ
ค่ะ ค่ะก็จะเอาน้ำนั่นมาขยี้มาหมัก
น้ำที่ค้างอยู่ตรงกาบใบกล้วย
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เขาก็ใช้กันมาในหลายประเทศนะคะในฟิลิปปินส์ก็มีใช้
อืม ก็แค่เอามาหมัก
ในจีน ใช่ค่ะ
ชะโลมไว้เหรอคะอาจารย์
ก็แบบเอาตรงรองจากน้ำตรงกาบเนี่ยนะคะแล้วก็เอามาแบบมาขยี้อย่างนั้นน่ะนะคะแล้วก็ค่อยสระค่ะ
ค่ะ อื ม อืมค่ะไว้นานแค่ไหนยังไงคะ
ค่ะ ปกติแล้วก็เหมือนกับขยี้หมักไว้สัก5 นาที10นาทีอย่างเงี้ย
สักพักหนึ่ง ก็ไปสระผมตามปกติ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อืมค่ะมีประโยชน์อย่างยิ่งเลย
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เรายังไม่ได้พูดถึงส่วนที่สำคัญก็คือส่วนผล
ค่ะ ค่ะ
นะคะผลกล้วยนะคะ มันจะมีทั้ง แยกนะคะอันนี้เนี่ย
กล้วยดิบ
กล้วยดิบนี่ก็จะสังเกตเห็นว่าสีเขาจะยังเขียวอยู่นะคะและอันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่เริ่มสุกเขาเราเรียกว่ากล้วยห่ามนะคะแล้วก็กล้วยสุกเลยก็จะแบบเหลืองแล้วนะคะทีนี้พี่ขอ
กล้วยห่าม ค่ะ
เราขอพูดเป็นว่าแยกเป็นว่าตาม
กล้วยดิบก่อน
กล้วยดิบนะคะ
ก็สามารถทานได้มีประโยชน์ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กล้วยดิบนี้เนี่ยสามารถจะ ใช้ได้ทั้งเหมือนกับเป็นอาหารนะคะประกอบอาหารได้ทั้งคาวทั้งหวานเหมือนกันนะคะ
บางคนก็เอาไปแกงนะคะอาจารย์
อย่างเช่น ใช่ค่ะเอาไปทำเป็นแกงเผ็ดกล้วยก็ได้หรือส้มตำกล้วยนะคะ
อืม อ๋อค่ะแต่มันจะมีรสฝาดๆไหมคะถ้าเป็นกล้วยดิบ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะมันก็จะมีรสฝาดซึ่งมันก็จะมีข้อดีเพราะว่ารสฝาดของกล้วยเนี่ยนะคะเนื่องจากว่ามันมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสารแทนนินแทนนินตัวนี้จะมีฤทธิ์ฝาดสมานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเอามาใช้ในการรักษา
ค่ะ
โรคท้องเสียได้
อ๋อค่ะ
นะคะ เวลาที่ทานรักษาโรคท้องเสียนี่ก็ ไม่ใช่ว่าเอาอยู่ดีๆเอามา
ทานกล้วยดิบเลยอย่างนี้ไม่
ทานเลยมันก็จะฝาดใช่ไหมคะ
ค่ะต้องมีกรรมวิธีนิดนึง
ใช่ค่ะก็อาจจะใช้ ตรงส่วนผลดิบเนี่ยนะคะปอกเปลือกก่อนแล้วก็เอามาฝานๆแล้วก็ต้มน้ำแล้วก็รับทานดื่มน้ำที่ต้มนั้นนะคะ
อืมก็จะแก้ท้องเสีย
ค่ะหรือว่าถ้าบอกว่าเรามีกล้วยอยู่มากเราก็อาจจะรักษา ถนอมไว้คืออย่างเช่นอันนี้นะคะ
ถนอมไว้เป็นสมุนไพรเป็นยา
ใช่ใช่ค่ะพี่
นี่นะคะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะกล้องจะจับอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นกล้วยดิบ
นะ ค่ะอันนี้เป็นกล้วยดิบนะคะกล้วยดิบแบบนี้ค่ะที่ปอกเปลือกแล้วก็ฝานบางๆ
ที่เราฝาน ค่ะ ฝานบาง
ใช้ตากแดดก็ได้นะคะ
ๆให้แห้งใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะแต่ตากแดดนี่เวลาที่ตากแดดก็ต้องใช้แดดที่รำไรอะค่ะ
อ๋อ
คือหมายความว่าไม่ใช่แดดจัดมากเพราะว่าเราต้องการรักษาคุณค่าทางอาหารของกล้วยไว้
อาจจะเรียกว่าเป็นกล้วยแดดเดียวได้ไหมคะ
นะคะ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่ากล้วยแดดเดียวเนี่ยข้างในอาจจะยังแฉะแฉะก็จะเก็บไม่ได้นานนะคะก็จะขึ้นราแต่อันนี้เนี่ยเราใช้อบนะคะ
<laughs> อ๋อ อืม ให้แห้ง
อบก็จะอุณหภูมิที่รักษาคุณค่าทางอาหารของสมุนไพรถือเป็นสมุนไพรนะคะก็จะใช้อุณหภูมิที่ไม่เกิน60องศาก็จะเก็บไว้ได้นานพอเวลาที่จะใช้เนี่ยอาจจะเอามาตำให้เป็นผงนะคะแล้วก็เอามาอะไรนะชงกับน้ำร้อนนะคะดื่มหรือว่าผสมกับน้ำผึ้งรับทานก็ได้
ค่ะ อืม อันนี้จะแก้รักษาโรค
รักษาคือโรคท้องเสียเนี่ยนะคะ ใช่ค่ะเพราะว่ามีฤทธิ์ฝาดสมานนะคะหรือมันก็จะโยงไปอีกอันหนึ่งด้วยเลยว่ากล้วยดิบเนี่ยนะคะมีสารสำคัญอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าไซโตเอนโดไซม์ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่ารับทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะไปกระตุ้นให้ เยื่อบุกระเพาะอาหารเนี่ย หลั่งสารเป็นสารเมือกซึ่งสารเมือกนี้ก็จะมาเคลือบที่กระเพาะนะคะก็จะไปปิดแผลนะคะพอเรารับทานต่อเนื่องกันทุกๆวันใช่ไหมคะเขาก็จะรักษาอาการโรคกระเพาะได้
อืม อ๋อค่ะค่ะคนที่เป็นโรคกระเพาะนะคะเป็นโรคที่แบบทรมานมากทีเดียว <laughs> นะคะวิธีง่ายๆในการรักษาที่อาจารย์แนะนำก็คือกล้วยดิบนะคะเอามาตาก
นะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ค่ะตากแล้วก็บดเป็นผง
ให้แห้ง บดเป็นผงแล้วก็มาชงดื่ม
นะคะ ค่ะก็ รับทานวันละ4ครั้ง
ก่อนอาหาร
ก่อนอาหารแล้วก็ก่อนนอนก่อนอาหาร3มื้อและก่อนนอนนะคะ
อื มอันนี้ก็จะช่วยสมานแผลรักษาโรคกระเพาะ
ค่ะค่ะ
ได้
ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ บางคนก็บอกว่ากล้วยดิบเนี่ยเขาเอามาทำเป็นกล้วยฉาบทานเป็นแบบกล้วยฉาบก็ช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนกับเป็นขนม ได้ค่ะแต่ว่า อันนี้เป็นลักษณะเป็นขนมนะคะกล้วยฉาบเนี่ยแต่มันข้อที่ต้องระวังนิดนึงคือเวลานั่นก็ให้เลือกรับประทานชิ้นที่มันไม่อะไร
ค่ะค่ะ ไม่หวานไม่เค็ม
ไม่ใช่ไม่หวานค่ะ ไม่ดำ
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะเพราะว่าถ้าดำนี่หมายความว่าเขาทอดนานไปใช่ไหมเพราะกล้วยฉาบมันต้องทอดใช่ไหมคะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกล้วยฉาบมันเขามักจะใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาลพอโดนความร้อนมากๆเนี่ยนะคะมันจะเปลี่ยนเป็นคือเกินจากคาราเมลไปอะนะคะมันจะกลายเป็นสารที่ก่อมะเร็งได้
จนคุณค่าอาหาร หมดไปอืม อื ม อ๋อค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องทานแบบจืด
นะคะ
จะดี <laughs> ต่อสุขภาพมากกว่า
ก็น่าจะดี นะคะใช่ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ และเมื่อกี้พูดถึงกล้วยอย่างนี้แล้วนะคะ
กล้วยดิบ ก็มาถึงกล้วยสุก
กล้วย กล้วยสุกนะคะ เพราะว่าอันนี้นี่
ยิ่งมีคุณประโยชน์มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะมีสารอาหารเรียกว่าครบถ้วนเลยไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ คือจริงๆในกล้วยดิบก็มีสารอาหารเหมือนกันแต่ว่าเรารับทานเป็นอาหารมันไม่อร่อยเพราะมันมีรสฝาดใช่ไหมคะแต่พอมันเป็นกล้วยสุกเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะรับทานเป็นผลไม้ได้อย่างนักกีฬาทั่วโลกเลยนะคะเขาก็จะถือว่าเป็นผลไม้ยอดฮิตยอดนิยมเพราะว่าเขาให้พลังงานนะคะเพราะเนื่องจากว่ามันมีคุณค่าทางอาหารเป็นสุดยอดโภชนาการผลไม้เนี่ยนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เพราะว่า ในนั้นเนี่ยจะมีโปรตีน เป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายด้วยนะคะ
ค่ะ
มีคาร์โบไฮเดรตประเภทที่ย่อยง่าย
อืม
มีน้ำตาลธรรมชาติถึง 3 ชนิด
ค่ะ
มีซูโครส กลูโคส ฟรุกโตสนะคะ
อืม
แล้วก็มีวิตามินโดยเฉพาะมีวิตามิน B6 ซึ่งเป็นตัวที่เพิ่มภูมิต้านทานร่างกายนะคะ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยมีกรดอะมิโนจำเป็นที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต นะคะ แล้วก็มีแร่ธาตุมีพวกแมกนีเซียมโพแทสเซียม มีโพแทสเซียมสูงนะ ซึ่งโพแทสเซียมสูงนี้มันก็จะโยงต่อไปอีกว่าเหมาะมากเป็นผลไม้สำหรับคนที่เป็นความดันโลหิตสูง แต่หมายความว่าต้องไม่เป็นเบาหวานนะคะเพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานจะไม่แนะนำให้รับประทาน
อ๋อ ค่ะ
เนื่องมาจากว่าในนั้นจะมีน้ำตาลอยู่เยอะนะคะ คนเป็นเบาหวานนี่ต้องไปเลือกรับทานสมุนไพรอื่นเอาไว้เราค่อยพูดกันคราวต่อไป
อืม ได้ค่ะ
<laughs> นะคะค่ะ
แต่ถือว่าสารอาหารที่มีอย่างครบถ้วนในกล้วยเนี่ยเทียบเท่ากับน้ำนมแม่เลยเหรอคะอืม
ค่ะ ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าในกล้วยเนี่ยมีโปรตีนกับสารอาหารต่างๆเนี่ยนะคะ ซึ่งมีคุณค่าเทียบเท่ากับน้ำนมแม่ แต่เนื่องมาจากว่ามันก็ยังถือเป็นของแข็งบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็จะให้กับเด็กซึ่งเป็นทารกเนี่ยให้รับทานได้ แต่ต้องเริ่มตอนที่เริ่มทานข้าวบดได้นะคะ
อาค่ะ ก็อาจจะผสมกล้วยลงไปบ้าง
เวลาที่ใช้ ใช่ค่ะ แต่เวลาที่ให้เด็กรับทานนะคะ ก็ เขาจะใช้วิธีขูดแต่เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ไม่เอาตรงไส้ทำที่
ตรงไส้ที่ตรงเป็น
ไส้ตรงกลาง
ตรงกลางไม่เอาเพราะตรงนั้นอาจจะแข็งไป
ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ค่ะ คือตรงไส้ตรงนั้นเนี่ยมันจะ รับทานแล้วมันจะทำให้เป็นท้องผูก
อ๋อค่ะ
นะคะ เขาจะตรงเนื้อที่นี่ตรงของเด็กเล็กเนี่ยเริ่มรับทานใหม่ๆ ก็ให้นิดเดียวนะคะ แค่ไม่เกิน1ช้อนชา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ คือหมายถึงเอามาแล้วบดให้เละๆเลยนะคะแล้วก็พอเด็กเริ่มโตขึ้นมาหน่อย
อืม ก็ค่อยเพิ่มปริมาณอืม
ก็ทานวันละลูกได้นะคะ ซึ่งไม่ใช่ว่าเป็นผลไม้เฉพาะแต่เด็ก ได้ทุกเพศทุกวัย แม้กระทั่งถึงคนชรา
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าในกล้วยสุกเนี้ยมันจะมีสารอีกตัวหนึ่ง คือมันเปลี่ยนจากตอนที่กล้วยดิบมาแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็จะกลายเป็นสารเขาเรียกว่าเพคติน เพคตินตัวนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวที่ช่วยหล่อลื่น
ค่ะ
ก็จะทำให้รับทานแล้วก็จะไม่เป็นโรคท้องผูก
อื
นะคะคือนอกจากหล่อลื่นแล้วก็เพิ่มกากใยอาหาร
ม คนที่เป็น
มันก็จะไปช่วยดันที่ตรงผนังลำไส้นะคะ ให้เกิด การที่แบบอยากขับถ่ายแล้วก็ขับถ่ายได้
อื มค่ะค่ะก็ช่วยแก้ท้องผูกด้วย
อย่างเงี้ยค่ะ แต่การรับประทานกล้วยนะคะ
น่าจะมี
ไม่ใช่ทานแต่กล้วยเฉยๆอย่างเงี้ยว่าทานกล้วยเฉยๆก็ อาจจะเบื่อนะคะเขาก็จะมีทำเป็นเอามาทำเป็นอาหารได้ทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะคะ
ค่ะ กล้วยบวชชี
ค่ะมีกล้วยบวชชี
ค่ะ ขนมกล้วย <chuckles>
ขนมกล้วยกล้วยเชื่อมนะคะแต่ว่ามันมีอีกอันที่พี่อยากจะเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ
กล้วยฉาบกล้วย ค่ะ
เขาเรียกว่า กล้วยหมกรำ
อืมเป็นยังไงคะ
นะคะอันนี้เนี่ย ได้มาจากของท่านอาจารย์ดร.สุภาพรที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะท่านเขียนหนังสือไว้ว่ากล้วยหมกรำเนี่ยเขาจะใช้กล้วยสุกเนี่ยนะคะเอามา
ค่ะ
บดหรือมาปั่นแล้วก็ผสมกับ รำข้าวใช้รำข้าวใหม่นะคะมันจะหอมรำข้าวเนี่ยก็เอามาร่อนก่อนนะคะเอาเฉพาะตรงส่วนที่เป็นผงละเอียดแล้วก็มาผสมกับกล้วยนี้
อืม
คลุกให้เข้ากันแล้วก็เติมเกลือป่นเข้าไปนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะใช้ใบตองนะคะใบตองเนี่ยเอากล้วยที่ผสมคลุกเคล้ากันดีแล้วเนี่ยนะคะเอาใส่แล้วก็ เอาไม้กลัดกลัดหัวกลัดท้าย
แล้วเอาไปหมกเหรอคะ
เหมือนกับขนมจากอย่างเงี้ยไม่หมกค่ะเอาไปปิ้งหรือไปย่างมันก็จะหอมมากแล้วก็ได้คุณค่าทางอาหารสูง
ค่ะค่ะ อื
นะคะอันนี้เป็น
มค่ะ
กล้วยเขาเรียกว่ากล้วยหมกรำ
ก็ อืมค่ะ
นะคะ มีอีกอันนึง
ก็สามารถที่จะพลิกแพลงสูตรต่างๆได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะแต่ถ้าพูดถึงคุณประโยชน์ของกล้วยเนี่ยมีมากมายทีเดียวนะคะอาจารย์ก็ถือว่ามีประโยชน์ทางยาด้วย
ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
มากมาย อย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารสมุนไพรรวมไปถึงเรื่องของความสวยความงามกล้วยก็มีประโยชน์
มีค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยกล้วยปกติแล้วเนี่ย พวกผู้หญิงเรานะคะก็อยากจะให้ผิวพรรณสวยงามนะคะ
รูปร่างดีอ่าค่ะ
ค่ะรูปร่างดีผิวพรรณสวยงามไอ้ผิวพรรณสวยงามนี่คือทุกคนที่รับประทานกล้วยเป็นประจำเนี่ยนะคะก็ถือว่ากล้วยนี่เป็นยาอายุวัฒนะอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันมีทั้งวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุเยอะแยะนะคะก็จะบำรุงทำให้ผิวพรรณดีขับถ่ายดี
อืม ใช้วิธียังไงคะถ้าบำรุงผิว
แต่อันนี้คือหมายถึงรับประทานนะคะแต่ถ้าเกิดว่าบำรุงผิวเฉพาะผิวหน้านะคะเขาจะมีสูตรนะคะเป็นเขาเรียกว่าสูตรอะไรนะครีมกล้วยพอกหน้า
พอก อ๋อค่ะ
ถ้าสมมุติว่าผิวปกติธรรมดานะคะก็จะง่ายหน่อยเอากล้วยสุกกล้วยสุกๆเนี่ยนะคะสัก1ผล
ค่ะ
แล้วก็น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
นะคะเอามาปั่นรวมกันเลยแล้วก็พอกหน้าแต่ก่อนพอก
ผสมให้เข้ากัน
ก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ
สะอาดก่อนแล้วก็
ค่ะแล้วก็เอาพอกทิ้งไว้สักประมาณ15นาที
พอกลงไป อื
แล้วก็เอาเช็ดออกใช่ไหมคะแล้วล้าง
ม จะช่วย ยังไงคะอาจารย์
จะทำให้พอล้างเสร็จหน้าจะแบบผิวจะผ่องขาวเลยนะคะผิวจะเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นเพราะว่ามันมีน้ำผึ้งด้วยนะคะน้ำผึ้งเขาก็จะ
อืม
มีคุณสมบัติที่เหมือนกับเป็นมอยเจอไรเซอร์อยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ในกล้วยก็มีวิตามินอีก แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่ารับทานเพื่อลดความอ้วน
ค่ะ
นะคะ สนใจไหมคะ
<laughs> คิดว่าคุณผู้ชมโดยเฉพาะสาวๆนี่สนใจมากเลยสูตรลดความอ้วนจากกล้วย
<laughs> ค่ะ ค่ะ คือหมายความว่า ใช้วิธีที่รับประทานเป็นอาหารเช้า
ค่ะ อื
นะคะก็
ม
รับประทานสัก ครั้งหนึ่งอาจจะ 1-2 ผลนะคะแล้วแต่คนตัวเล็กตัวใหญ่อย่างนี้นะคะแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ย
อันนี้ก็คือทานแทนอาหารเช้าไปเลย
ใช่ เพราะว่าเขาให้พลังงานนะคะ แล้วก็ ได้พวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตที่มันย่อยง่าย
คุณค่าสารอาหารครบถ้วนอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
อืมค่ะก็ทานมื้อกล้วยแทนมื้อเช้าแต่ว่ามื้ออื่นเราก็ทานอาหารปกติของเราไป
ใช่ ทีนี้พอถึงมื้อของว่างใช่ไหมคะ แทนที่จะทานกล้วยอย่างนี้ก็ทานเป็นกล้วยแปรรูปก็ได้ หรือเป็น
อืม
ขนมหวานจากกล้วยอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นอันนี้นะคะ
อืมค่ะ กล้วยอบ
อันนี้เป็นหน้าตาเหมือนกล้วยตากนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นกล้วยอบธรรมชาติ
ค่ะ
คือหมายความว่าจะไม่มีสารปรุงแต่งใดๆเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อบแบบที่รักษาคุณค่าทางอาหาร หมายความว่าจะใช้ตรงที่อุณหภูมิเนี่ยต่ำมาก ใช้เวลาอบ3วันค่ะ กว่าจะแห้งอย่างนี้
อ๋อค่ะแล้วก็ไม่มี
นะคะ ไม่มีสิ่งเจือปนใดๆเลยแล้วก็จะไม่มีสารกันบูดด้วย
อะไร เจือปนเลย
แต่กล้วยนี้เนี่ยนะคะ
อ๋อค่ะ
สามารถเก็บได้นาน เป็น3เดือนเลยนะคะ คือโดยที่ไม่ต้องเข้าตู้เย็นก็ได้
ค่ะ อ๋อค่ะๆก็ยังคงคุณค่าสารอาหาร
ค่ะ เพราะว่าเขา ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาจะแห้งโดยที่ ค่อยๆแห้งเข้าไปนะคะค่ะ
ค่ะก็เป็น
รสชาติจะอร่อยค่ะ หน้าตาเหมือนกล้วยตาก แต่รสชาติจะโอเคค่ะ
อืม ค่ะก็เป็นอาหารที่อาจารย์แนะนำด้วยนะคะสำหรับ
ค่ะ
คนที่สนใจสุขภาพและก็ดูแลรูปร่างด้วยนะคะถ้าหากว่าจะเป็นขนมขบเคี้ยวอย่างอื่นก็ขอเป็นกล้วย
ใช่ค่ะ ก็เอามาทานรับประทานกับน้ำชา
แทน
อย่างเงี้ยค่ะ เป็นของว่างนะคะ
ค่ะเราได้พูดถึงคุณประโยชน์ของกล้วยนะคะมากมายทีเดียวนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำมาแปรรูปมาปรุงแต่งเป็นอาหารเป็นขนมได้หลากหลายชนิดเลยนะคะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นกล้วยฉาบกล้วยอบกล้วยตาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึง นำมาทำเป็นอาหาร แกงต่างๆด้วย
ได้ค่ะได้ทั้งอาหารคาว
นะคะ
อาหารหวาน อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือกล้วยเนี่ยมีคุณประโยชน์สารพันประโยชน์ทีเดียวก็อยากจะแนะนำว่าแต่ละบ้านนี่ควรจะมีประจำบ้านไว้ด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ ปลูกง่ายนะคะ ขึ้นง่าย
ค่ะ
แล้วก็เป็นมีตลอดทั้งปีค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงท้ายนี้ก็อยากจะให้อาจารย์ได้ฝากถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะกล้วยนั้นมีประโยชน์สารพันทีเดียว
ค่ะ
นะคะ
ค่ะกล้วยมีประโยชน์สารพันประโยชน์อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะแต่ก็มีข้อเสนอแนะนิดนึงต้องระวังนะคะว่าคนที่เป็นโรคตับนะคะเวลาที่จะใช้กล้วยดิบนะก็ไม่ควรใช้เพราะว่ามันมีสารแทนนินซึ่งจะเป็นอันตรายคนโรคตับนะคะ
อืม
ค่ะแต่ว่ากล้วยนี่จากที่ได้กล่าวมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นผลไม้ที่หาง่ายแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายและใช้ได้เกือบทุกส่วนนะคะค่ะ
ค่ะ และก็เป็นผลไม้ที่ราคาถูกด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกันกับบ้านเรานะคะปลูกที่ไหนก็ขึ้นนะคะสำหรับต้นกล้วยก็ช่วยกันนะคะดูแลสุขภาพของคุณนะคะกับกล้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้วยน้ำว้ามีประโยชน์มากที่สุด
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ วันนี้รายการสุขภาพทราบและเปลี่ยนก็ต้องขอขอบคุณนะคะรองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงเอื้อพรชัยวันจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่มาพูดคุยกันในสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนนะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเวลาหมดแล้วนะคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ